ประเด็นตอนนี้นะครับที่พูดถึงกันมากเนี่ยก็คือคดีของน้องชมพู่เนี่ยจะออกมาในรูปแบบใดนะครับตอนนี้นะคือดูจากช่องไหนเนี่ยพอจะรู้เลยว่าพูดมาแนวไหนนะครับถ้าเป็นช่อง เอฟ ซี ลุงพลเนี่ย <laughs> ก็ต้องบอกว่าลุงพลรอดแน่นะครับถ้าเป็นช่องที่ไม่ได้อยู่ฝั่งลุงพลเนี่ยก็ต้องบอกว่าลุงพลเนี่ยนะครับไม่รอดนะฮะทีนี้ถามว่าผมเนี่ยมองในมุมไหนนะครับแล้วก็เอ็นเอียงเข้าข้างหรือเปล่า จริงๆเนี่ยผมเนี่ยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าผมเนี่ยมองแบบเป็นกลางแล้วนะผมเป็นกลางไม่ได้เข้าข้างเพียงแต่ว่าความเห็นผมในสมัยก่อนเนี่ยผมมองว่าพยานหลักฐานเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอที่จะลงโทษลุงพลได้นะครับแล้วก็ ความเห็นของผมเนี่ยมันก็ไปสอดคล้องกับความเห็นแย้งนะครับเพราะว่าต้องบอกอ่ะมันมันก็มองได้ทั้งสองมุมนะครับไม่ว่าจะมุมที่มองว่าน่าจะลงโทษได้หรือว่ามุมที่มองว่าน่าจะยกฟ้องมันมองได้สองมุมนะครับ เพียงแต่สมัยก่อนเนี่ยผมก็มองว่าเอ๊ะ มันก็ไม่ได้มีพยานหลักฐานเพียงพอนะครับที่จะสามารถจะไปลงโทษลุงพลได้ผมก็มองในแนวนั้นนะครับซึ่งผู้พิพากษาที่ทำความเห็นแย้งสองคนเนี่ยเขาก็มองในมุมเดียวกันนะฮะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ว่าจะมอง เอ่อในในมุมใดมุมหนึ่งนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะทีนี้ถามว่าณวันนี้ผมมองยังไงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมมองว่าน่าจะยกฟ้องเพราะว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอแต่ปรากฏว่าพอศาลชั้นต้นพิพากษามาลงโทษลุงพลปุ๊บเนี่ยนะครับณวันนี้นะต้องบอกเลยว่ามองยากมากนะครับ เพราะว่าถ้าศาลเชื่อว่าทำผิดจริงเนี่ยศาลก็ไม่เอาไว้นะครับก็ลงโทษนะครับอันนี้ศาลเชื่อว่าอย่างนั้นนะศาลก็ไม่เอาไว้ก็ลงโทษนะครับแม้ว่าจะมีพยานหลักฐานไปนำเสนออย่างไรเพียงใดเนี่ยนะครับศาลก็สามารถที่จะลงโทษได้ดังนั้นเนี่ยมันมันคุยกันยากแล้วนะครับว่าชั้นอุทธรณ์เนี่ยจะตัดสินออกมาในรูปแบบใดนะครับถ้าถามผมนะ ผมตอบไม่ตอบไม่ได้จริงๆนะครับว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงนะครับตอบไม่ได้จริงๆต้องไปลุ้นเอาอะนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ว่าเสียงใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงเนี่ยนะครับก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่จะมองสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลอุทธรณ์น่าจะมีสามคนในองค์คณะนะครับต่อให้ทั่วโลกนะจะบอกว่า เอ่อจะพูดยังไงก็ตามเนี่ยนะครับแต่คนที่ตัดสินมีอยู่แค่สามคนที่มีอำนาจตัดสินในคดีนี้ก็คือผู้พิพากษาในองค์คณะศาลอุทธรณ์นะครับคนทั่วโลกพูดยังไงก็แล้วแต่แต่อำนาจอยู่แค่สามคนนี้ก็ต้องรอดูแหละว่าท่านผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์เนี่ยจะมีคำตัดสินออกมาอย่างไรนะครับ ถ้าถามผมนะสรุปนะคลิปนี้นะเดาไม่ออกจริงๆนะครับก็ต้องไปลุ้นเอาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลจะออกมาแบบไหนนะครับที่กกอกเนี่ยนะครับในช่วงคดีของน้องชมพู่เนี่ยมีคนหายช่วงดึกๆนะครับเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะว่า มีไม่กี่คนหรอกที่รู้นะครับแล้วก็คนที่รู้เนี่ยก็ไม่ได้มาพูดนะฮะแต่ว่าผมรู้เพราะว่าผมเนี่ยทำคดีของพี่ณรินทร์เชื้อคมตาในคดีต้องย้อนก่อนแล้วกันนะก่อนคดีในช่วงคดีน้องชมพู่เนี่ยมันก็มีคนที่ถูกจับนะครับตอนนั้นคนก็คิดว่าพี่นรินทร์เนี่ยเป็นคนทำทำน้องชมพู่นะครับแต่ปรากฏว่าไม่ใช่พี่นรินทร์เนี่ยโดนคดีอนาจารเด็กห้าขวบนะครับแล้วก็ ทางครอบครัวของพี่นรินทร์ก็ร้องขอมาให้ผมเข้าไปช่วยเป็นทนายให้นะครับผมก็ไปช่วยนะครับชั้นต้นยกฟ้องอุทธรณ์คุกสองปีแปดเดือนจนสุดท้ายเนี่ยศาลฎีกายกฟ้องนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆถามว่าทำไมผมถึงรู้เรื่องนะครับในคดีของน้องชมพู่เนี่ย พออ่าในมุมหนึ่งนะครับซึ่งคนที่ทำคดีของน้องชมพู่เนี่ยแม้กระทั่งทนายเนี่ยผมก็คิดว่าไม่น่าจะรู้นะครับเพราะว่าคดีมันคนละด้านคนละมุมกันผมทำคดีพี่นรินทร์ก็มุมหนึ่ง คนที่ทำคดีของน้องชมพู่ก็จะรู้อีกมุมหนึ่งนะครับคนละมุมกัน แต่ต้องบอกว่าในช่วงคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะครับผมก็ได้ไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นแหละนะแล้วก็รู้มาว่าตอนดึกๆเนี่ยจะมีชาวบ้านหายอยู่เป็นประจำนะครับบางคนเนี่ยถูกทำร้ายนะครับเออตอนแรกผมได้ยินมานะครับผมก็ไม่รู้หรอกจริงไม่จริงนะครับจนตอนหลังเนี่ยที่ผมมาทำคดีของพี่นรินทร์เนี่ยมันมีข้อมูลที่สอดคล้องกันอยู่นะครับ ตอนที่ผมลงพื้นที่ไปปีหกสามเนี่ยนะก็ไปหาข่าวนะครับไปคุยกับชาวบ้านชาวช่องเนี่ยมันรู้สึกถึงบรรยากาศบางอย่างนะบรรยากาศคือเวลาไปคุยเนี่ยรู้สึกว่า ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขามีอะไรอยู่ในใจแต่เขาไม่พูดออกมานะครับเออมันได้มันรู้สึกทะมึนทะมึนอ่ะนี่ผมมารู้ทีหลังนะอ๋อที่แท้ชาวบ้านแถวนั้นนะเขากลัวว่าเขาจะโดนอุ้มไปหรือว่าเขาจะหายตัวไปแบบลึกลับนะครับอันนี้มารู้ทีหลังนะฮะเออก็มารู้ว่าทีหลังเนี่ยภายหลังเนี่ยเพิ่งจะรู้ไม่เมื่อไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเนี่ยนะครับเพิ่งจะรู้ว่าอ๋อมันมีคนหายช่วงดึกๆในช่วงนั้นช่วงดึกๆมีคนหาย แล้วพอผมทำคดีพี่นรินทร์ปุ๊บเนี่ยมันก็สอดคล้องกันข้อมูลนะครับมันสอดคล้องกันตรงที่ว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ มาจากกรุงเทพนะฮะมาจากกรุงเทพคนกลุ่มหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนนะครับเนี่ยตัวเลขผมเป๊ะเลยนะหนึ่งร้อยหกสิบสี่เอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนนะครับก็แบ่งเป็นสี่ชุดนะครับก็มีชุดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับหาข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดผมไม่บอกนะว่าเป็นใครนะครับคนกลุ่มนี้นะครับ ชุดมาจากมุกดาหารนะครับชุดมาจากสกลนครชุดมาจากอุดรมาจากสงขลามาจากระยองมาจากกรุงเทพโอ้โหมากันหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนนะครับเขาก็ไปเปิดรีสอร์ทอยู่แถวภูมโนรมนะฮะซึ่ง ต้องบอกว่าภูมโนภูมโนรมกับกกอกเนี่ยห่างกันสามชั่วโมงนะครับขับรถเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงถ้าไปแล้วกลับภายในวันเดียวเนี่ยใช้เวลาหกชั่วโมงนะครับคนกลุ่มนี้เขาก็ไปเหมารีสอร์ทกันตรงนั้นนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่กันตรงนั้นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่กกอกอีกส่วนหนึ่งก็คงไปไปมาๆกันแหละนะอันนี้ไม่มีใครรู้เลยนะต้องบอกนะข้อมูลเนี่ยแต่ผมรู้นะครับแล้วก็มี มีอะไรหลายอย่างที่สามารถยืนยันได้ เอ่อเป็นข้อมูลเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงนะครับผมเชื่อว่าคนในคดีของชมพู่ก็ไม่รู้หรอกว่ามีเรื่องนี้อยู่นะครับ เราก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวมีคนมากหน้าหลายตาผ่านเข้ามาในกกอกเต็มไปหมดเขาก็หมุนเวียนกันนะครับจากภูมโนรมเข้ามาวนเวียนในกกอกวนเวียนไปวนเวียนมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนเนี่ยนะครับเราก็อาจจะไม่รู้จำหน้าไม่ได้หมดหรอกว่ามีใครบ้างนะครับเขาก็ไปเปิดรีสอร์ทกันอยู่แถวภูมโนรมนะฮะแล้วก็ปรากฏว่า เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะฮะเขามีห้องอยู่เขามีห้องอยู่สำหรับ เอ่อเอาคนเนี่ยนะครับไปคุยนะครับซึ่งมีห้องอยู่เนี่ยมันก็ค้างคืนแหละนะฮะแล้วก็ทราบมาว่าดึกๆเนี่ยก็น่าจะมีการเอาคนจากกกอกเนี่ยนะครับไปไว้ที่ภูมโนรมนะฮะเอาไปไว้ สองวันสามวันหรืออาทิตย์หรือสองอาทิตย์อันนี้จำนวนวันเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่มีการ มีพฤติกรรมในลักษณะนี้อยู่นะครับเอาคนไปไว้ภูมโนรมแล้วก็ไปพูดคุยไปพูดคุยเสร็จแล้วก็ส่งกลับบางคนทราบข่าวมานะว่าบางคนก็โดนทำร้ายก็มีนะครับ ผมเชื่อนะคนที่โดนไปอยู่ที่ภูมโนรมเนี่ยนะครับก็อยู่ในกกอกปัจจุบันนี้ก็น่าจะใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติเพียงแต่ไม่เคยออกมาพูดเท่านั้นเองนะครับเออ เนี่ยที่ผม confirm ได้เนี่ยเพราะมันมีข้อมูลสอดคล้องกันว่ามีรีสอร์ทอยู่ที่ภูมโนรมนะครับแล้วก็มีห้องรับรองนะครับรับรองหรือรองรับหรืออะไรเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปคิดเอาเองอะนะครับ โชคดีนะพี่นรินทร์เนี่ยเชื้อคมตาแกก็ไปอยู่รีสอร์ทนั้นเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ยืนยันได้นะครับแกก็ไปอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละนะครับโชคดีที่ว่าพี่นรินทร์เนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีนิสัยก้าวร้าวนะครับเขาเป็นคนนุ่มนิ่มตุ๋มติ๋มนะครับใครสั่งให้ทำอะไรแกก็ทำแกก็เลยไม่โดนทำร้ายโชคดีของเขาแหละนะถ้าเขาเป็นคนมีนิสัยเกลี้ยวกล่อมแก้วกราดดุร้ายอย่างเงี้ยนะครับผมว่าแกแม่งโดนซ้อมไปแล้วพี่นรินทร์เนี่ยนะครับแต่โชคดีที่ว่าแกสั่งอะไรก็ทำนะครับพูดอะไรก็ครับครับนะ ก็แกเนี่ยก็ไปอยู่รีสอร์ทนั่นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่รีสอร์ทนั้นเนี่ยก็น่าจะมีคนอื่นๆนะครับที่มาจากกกอกแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นนะครับพี่นรินทร์โดนไปอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับแล้วก็โดนหมายจับในคดีอนาจารนะทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับแล้วก็สื่อใหญ่ก็ไม่เห็นจะลงนะว่ามันมีคนหายดึกๆหรือว่าชาวบ้านไม่เคยจะไปบอกหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า มันก็มีนักข่าวนะครับก็คุณ มีนักข่าวช่องช่องหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาก็ยืนยันนะว่าพี่นรินทร์เนี่ยหายตัวไปนะครับตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าหายไปไหนนะครับช่วงนั้นช่วงเดือนมิถุนายนปีหกสามนะครับแต่ผมเนี่ยเข้าไปเดือนสิงหาคมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องราวพวกเนี้มันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็ยังมีคนหายอยู่เรื่อยๆนะครับจนกว่า หลายๆสิ่งนะครับในคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันจะคลี่คลายนะครับเรื่องนี้นะเป็นความลับนะครับแล้วก็ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้มาก่อนนะครับผมฟังแล้วจะตกใจนะตกใจว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์อย่างนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายมาคุ้มครองอยู่นะครับถ้าคนจะหายเนี่ยมันจะต้องมี มันจะต้องมีระบบอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาตรวจสอบได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับนี่ก็ผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับในฐานะที่ผมรู้เรื่องนี้แล้วก็ตกใจนะครับว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอนะฮะมันเป็นเรื่องที่ ที่ริดรอนสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับซึ่งถ้าเป็นยุคนี้นะก็คง ก็คงจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีกฎหมายมาป้องกันแล้วก็ ถ้าผมเข้าไปในช่วงนี้นะครับมันคงไม่เกิดเรื่องราวพวกนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยก็คงต้องเอาตัวรอดกันเองแล้วผมเข้าไปในช่วงนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีใครกล้ามาคุยมาพูดหรอกนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างกลัวที่จะโดน หายตัวไปช่วงดึกๆนะครับกลับมาอีกที สามสี่ วันอาจจะมีบาดแผลบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจอาจจะแกอาจจะไปสะดุดล้มเองอะไรอย่างนี้นะครับต้องต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะฮะก็เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวไว้ฟังไลฟ์สดนะเราจะมาขยายความเรื่องนี้กันอีกนะครับก็ติดตามช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวไลฟ์สดเมื่อไหร่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ